ท่านตั้งใจฟังนะครับ เพื่อที่ว่าพอท่านได้รางวัลแล้ว
ผมขอเปิดโครงการ The Border Line เกาะติดชีวิตชายแดน
ก็คือจริงๆไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่อะไรเลยนะอยู่ไหม เคยไปเยี่ยมอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่งดงามนะครับว่าเราก็ถ่ายทอดกันมาแต่ปัจจุบันเนี่ยสมมติก็คือต้องคิดแล้วว่าตัวเองจะอยู่รอดยังไง
กลุ่มที่สองกลุ่มสามเราเริ่ม
ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริม
ไม้เราก็จะอาจจะต้องจุด
สมมติว่าเจอต้นกล้วย เราไม่มีน้ำเราต้องการน้ำไปกระบอกไม้ไผ่ มีน้ำไหม รู้ เห็นไหม นี่ไงนะครับหน่อไม้
กัดเลยกัดเลย โอ้ยทำไมกินได้อะอร่อย
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเข้า
คือมันเริ่มมีคลิปแบบว่าเรา
เห็นว่ามีรายได้เข้ามามีรายได้เสริมนะครับที่น้องๆนักเรียนเนี่ยเริ่มทำมาจากนี่มาจากเพื่อนด้วยกันคือโมเป็นคนจุดเริ่มต้นให้เริ่มทำ
drop ลงมาเลย แต่ตลาดโอ๊ะป่อยนะฮะตั้งแต่เปิดมานะฮะกราฟจะขึ้นตลอดเลย
Grab your jacket and your shades.
ลาดตระเวนทางอากาศทางพื้นนะครับ ตามพื้นที่เลย
Taking lead from this big satin.
เข้ามาได้สี่ต้น
Somewhere miles away. And the red sky will be melting. Someday we'll be fine. Somewhere
ช่วยกันดูแลประเทศของเรา
to find.